ครับผมก็สวัสดีนะครับ พบกับช่อง ที เทียน Channel นะครับ ผมกำลังจะทำ playlist ใหม่ของช่องตัวเองก็คือการรีวิวโมเดลเครื่องบินนะครับ โดยโมเดลเครื่องบินลำแรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินลำนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเนี่ยป๊าป๊านะครับสะสมโมเดลเครื่องบินมาหลายปีแล้วนะครับ ก็มีอยู่หลายลำนะครับลำนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของป๊าป๊านะครับ นี่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสี่เจ็ด สี่ร้อย นะครับ เป็นลายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดู detail กันเลยนะครับ ว่าเครื่องบินนี้มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวครับให้ดูนะครับ อ่า นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าของเครื่องบิน อ่า ซูมเข้าไปนิดนึง ครับ ก็จะเห็นห้องนักบินนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัว แล้วก็มีส่วนล้อหน้าของเครื่องบินนะครับ ก็จะเป็นล้อสองล้อแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราดูด้านขวาของด้านซ้ายของเครื่องบินไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูด้านขวาบ้าง ด้านขวาเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ โอเคไหมคะ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ รายละเอียดก็ชัดเจนนะครับ มี เอ พี ยู นะครับ Auxiliary Power Unit อยู่ด้านหลังด้วยครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มรีวิวที่ส่วนด้านหน้าของเครื่องบินก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นรายละเอียดของคอกพิทนะครับ แล้วก็ถ้าดูดีๆข้างใต้คอกพิทก็จะมีชื่อของเครื่องบินนะครับ ชื่อว่าหริภุญชัยนะครับ ถ้าเป็นด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นด้านภาษาอังกฤษ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ สายการบินไทยเป็นสมาชิกของ Star Alliance นะครับ ก็จะมี Star Alliance ตรงนี้อยู่ด้วย ด้านล่างเขียนว่า Amazing Thailand นะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวซูมออกมานิดนึงเราก็จะเห็นด้านล้อหน้านะครับ ก็จะมีทะเบียน ที จี เจ นะครับ หรือว่าอ่านเป็น Tango Golf Juliet นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับ โอเค เราก็จะเห็นส่วนเรือชัดขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นรายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวเรือนะครับ เราจะเห็นฝีพายภายในจังหวะที่พายจุ่มลงไปในน้ำนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็น landing light นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นโดยสารชั้นสองนะครับ มีประตูอยู่หนึ่งอัน อันนี้ก็จะเป็นห้องโดยสารนะครับ ต่อมาเรื่อยๆ เรื่อยมานะครับ ต่อมาครับ ในส่วนของกลางลำเรือนะครับ ก็จะเห็นเป็นบัลลังก์กัญญานะครับ ซึ่งก็เป็นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยประทับอยู่นะครับ เลื่อนมาด้านหลังครับ เราก็จะเห็นฝีพายต่อมาเรื่อยๆนะครับ เห็นนายท้ายนะครับ นายท้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ท้ายเรือ แล้วก็จะเห็นนี่นะครับ เป็นทะเบียนเครื่องนะครับ เอช เอส ที ที เจ นะครับ หรือจะอ่านว่า Hotel Sierra Tango Golf Juliet ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นวิงเลตนะครับ วิงเลตก็จะมีลายการบินไทยนะครับ หางเสือก็จะมีลายการบินไทยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดธงชาติประเทศไทยขึ้นมาด้วยครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ด้านซ้ายนะครับ ต่อไปเราไปดูด้านขวากันบ้าง ก็รายละเอียดคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าด้านนี้คำว่าหริภุญชัยก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้มีสมาชิก Star Alliance เหมือนกัน Amazing Thailand นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติของเรือสุพรรณหงส์นะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ลำปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยตั้งชื่อตามเรือพระที่นั่งโบราณของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา คือเรือศรีสุพรรณหงส์หรือเรือพระที่นั่งชัยสุพรรณหงส์ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีชื่อเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพัน สามร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ปรากฏชื่อเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์และรัชกาลที่สาม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ปรากฏชื่อเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ครับ เรามาดูรายละเอียดของเรือนะครับ หัวเรือพระที่นั่งนี้มีโขนเรือรูปหัวของหงส์นะครับ ลำตัวทอดยาวก็คือส่วนตัวหงส์ จลักไม้ลงรักปิดทองประดับกระจกมีพู่ห้อยนะครับ เห็นด้านหน้าไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหัวเรือนะครับ เป็นรูปหงส์แล้วก็จะมีพู่นะครับ ซึ่งปลายพู่ก็จะเป็นแก้วผลึกนะครับ ตรงกลางเรือมีบัลลังก์กัญญาสำหรับพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พระเจ้าอยู่หัวก็จะประทับอยู่ที่บัลลังก์กัญญานะครับ ตัวเรือนะครับ ตัวเรือ ตัวเรือมีความยาว สี่สิบหกจุดหนึ่งห้า เมตร กว้าง สามจุดหนึ่งเจ็ด เมตร ลึกจนถึงท้องเรือ เก้าสิบสี่ เซนติเมตร กินน้ำลึก สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้า ตัน ใช้กำลังพลประกอบด้วยฝีพาย ห้าสิบ คน นายเรือ สอง คน นายท้าย สอง คน คนถือธงท้าย หนึ่ง คน พลสัญญาณ หนึ่ง คน คนถือฉัตร เจ็ด คน เห็นฉัตรไหมครับ มีทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ คนขานยาว หนึ่ง คน คนขานยาวเนี่ยทำหน้าที่ในการร้องขานเพลงเรือ โดยฝีพายจะร้องเห่เรือพร้อมกันไปตามจังหวะร่วมกับเรือลำอื่นๆนะครับ นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องบินอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยอืม เห็นไหมครับ มีนายท้าย แล้วก็มีฝีพายนะครับ ตรงกลางบัลลังก์กัญญา แล้วก็ฝีพายต่อไปอีก ครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บสินค้านะครับ คาร์โก้โฮนะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนท้องเครื่องบินกันบ้างนะครับนี่นะครั ก็จะมีล้อทั้งหมด สิบหก ล้อนะครับ ด้านหลังมีหมายเลขทะเบียน Hotel Sierra Tango Golf Juliet นะครับ แล้วก็ไอพ่นสีไอพ่นนะครับ สวยงามนะครับ ก็จริงๆแล้วจะมีโมเดลมารีวิวให้กับทุกๆคนดูอีกหลายโมเดลเลยนะครับ มีอีกหลายโมเดลเลยเพียงแต่เลือกลำนี้มาเป็นลำแรกนะครับ เนื่องจากเป็นลายสุพรรณหงส์นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะหาโมเดลเครื่องบินใหม่ๆมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ พร้อมกับความรู้ของสายการบิน ความรู้เกี่ยวกับการบินต่างๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ปิดท้ายด้วยภาพเรือครับ ปิดท้ายด้วยภาพเรือ นี่ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ